สบายดีพี่น้องป้อนข้าวหลานเด้อ อะลูกอ่ะ อ้ำ ป้อนข้าว ปิ้งนม ปิ้งนมหมู กับปลา นี่ก็มะขั่ว ก้อยปลา มันดิบขั่วมันสุก แม่มอนบ่กินดิบตอนจงเมื่อคืนนี่แม่มอนบ่ได้กินนำ เลยมาขั่วตอนเช้า อ่ะอื่นลูกอื่น กับกิ๊บอืม กล้องก็คือมัวแต่ว่ามื้อนี้ กินข้าวเก่งอะไร หลายคำได้ถึงกินข้าวนะ แม่ป้อนแม่ป้อนกับกิ๊บกับกิ๊บกับกิ๊บ กับกิ๊บกับกิ๊บ อ้ำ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  ฮะ จะกินแนวนั้นบ่ กินเป็นบ่เนี่ยนะเช้าแล้วกินข้าวเนี่ย หึ บ่เอาตัวนี้ กินตัวนี้ นี่กินตัวนี้ เอาลูกอ่ะ เออเออบักหลาเก่งอืม อืม อ่ะสบายดีพี่น้องบัดนี้มากินข้าวนำแม่มอนเด้อ ตาเมฆก็ไปเลย โคล้นให้แม่ในเด้อนะแม่อุ่นน่ะนะ อุ่นปนจิโร่ บอกให้มันซื้อแห้งๆนะจังหน่อย นะพี่น้อง ก้อยปลา ปิ้งนม แล้วก็ปิ้งปลา <laughs> เครื่องมาแข้งหมดบอก นี่อยู่ในตู้นะ หามาให้แม่นะกว่า เอามาเด้อเมฆเอ้ย กินข้าวเด้อลูกเอ้ย ปิ้งนมมันน้องอ้นจงไว้ให้แม่ลืมกิน เอาเข้าตู้เย็นแม่ลืม อืมนะ แดดจ้าเลย แดดเกี่ยวเขาดอ นะ อืม อืม คนกินเราอ่ะพี่น้อง น้องอุ่นกินอีก ของกินบ่กินมันเน่า ของเก่าบ่เหล่ามันลืมนะ
You.
อืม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  อืม อืม กินข้าวหลายๆเด้อบักหลาเด้อ บักหลากินข้าวหลายๆเด้อ บักหลาบอกกินนมเด้อ อืม เจ็บ อย่ามากัด เราบอกกินมากินละ
กินแล้วค่ะ
กินแล้วล่ะ เออ นี่จะเท่าค่ะ อ่ะ
Mm.
เอาแม่พี่น้องกินเนี่ย กินข้าวท่านกินน้ำเนี่ย เอามาให้แม่เด้อน้ำกินเด้อแข่งเขา โอ้สิบโมงเช้าเลย สวยล่ะ ไม่เช้าเลย นอนตื่นสวย
หิวแล้วหิว หิว หิวเขา
หิวเขาก็มากินนะแม่ จะแม่เขาก็ป้อนเลย ยิ้มเลย เขาเรื่องกินปิ้งนม
ลืมอีก
อืม
โอ้ ตาลืมอีกเจ้า
ลืม
สบายดีจ้า ตั้งต่ำเถอะ อืม ก็บยืดขึ้นสูงๆแบบนี้ อืม ก็มัวเถอะกล้อง อืม
แป๊บเผ็ดเลยไหมคะมัว
น้ำล้นจริงเลย อนามัยต้นไม้ หน้าบ้าน มันหกอ่ะฝั่งหนัง งดก็ไผมาก็สิงดไปหัน หายมาพี่แทน
ฮะ
งด
มันแบบใด
งดบ่ให้ไปรี่เหี่ยวอยู่หัน
อืม
บ่เข้าห้องน้ำกับพี่มาดินพี่
อืมกระเบิ่งคักๆเด้อ
อืม
อืม
ลงกระพักเจ้าคือกัน
อืมเจ้าเบิ่งคัก
คอยเห็นคอยกระชิท่วงเด้อ
ๆเออ
อืม
เดี๋ยวข่อยเห็นเขาก็สิท่วง
เออ
อืม อืมเขาสิท่วงเดี๋ยวได้เขาสิเป็นตาเดี๋ยวได้บาทนี่
อืมเป็นโลด
อืม
ขอยก็สิเป็นคือกัน
จับกระปืนแบบนี้
อืมเขาสิเป็นตาแล้วบาดนี้พะยางเขาไปทางหันบ่ได้
อืม
อืม
อนามัยอ่ะ
อืม
คือไม่เหี่ยวก็อนามัยทางพี่ อืมขวดจะแห้งบ่เค็มบ้าง
กินเอามากินน้ำแน่
อะไรไหม
กินข้าวกับบ่เอิ้น
อ๋อ อืมกลับมา
โคตรเค็มเลย
เข้มมาบัดนี้
ฮะ
อืมเก็บข้าว
อูจนแห้ง
เห็นว่าอุ่นเรื่องกันล่ะ
เออเขาน้ำแห้ง
อ่ะเอาอีกที ออกให้งานเลยหิวเลยได้ ออกหน่อยหนึ่งก่ะ อ๋อ
อืมอืม
มันบ่ได้เค็มมันสุก
ไปอีก คนที่รอคน
ไปเลยเค็ม เออ
ข่อยเมื่อนำเด้อ เจ้าเมื่อไทย
ก็มา
บอกข่อยลวงหนาเพื่อเขาเตรียมตัว
หอดแล้ว
หืม
หอดแล้ว
เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับลูกกับเต้าโอเคบาย